สวัสดีครับ แม่ประนอม แม่ประนอมก่อนที่จะซื้อคลอโรฟิลทานนี่เป็นอะไรครับ ถึงซื้อทานครับแม่
เป็นโรคคัน
เป็นคัน คันที่ไหนแม่
คันตำตัวตำเนื้ออะไรอะ
เหรอ แล้วก็ลูกสาวมาแนะนำคลอโรฟิลให้กิน ก็เลยกินแล้วเป็นไงบ้างครับ หลังกิน
กินทีแรกก็กินไปหน่อยแล้วทีนี้ก็เอาไปทามันร้อน
ทาที่ตรงคอนี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะแม่เนาะ
ทาตรงคอ
ตรงคอโทษนะแม่ อ๋อ คอนี้เนาะ เมื่อก่อนมันดำไหมเลยป่ะแม่
เป็นไหม้เกรียมเลย
อ๋อ ตอนทาแล้วแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ทาแรกๆมันก็ ทีแรกเขาก่อนนั้นมันทาแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วทีนี้ทานี่เข้าไปมันก็แสบร้อน
เออ แสบร้อนนิดนึง
อ่าแสบร้อนคอ
ครับ มันกระทุ้งโรคเนาะ มันไล่โรคเนาะแม่เนาะ
แล้วก็น้ำเหลืองมันออกนิดๆหลัง
น้ำอ๋อน้ำเหลืองออกที่ที่ตรงหลังด้วยตรงที่เราทาเนาะ
ตรง ตรงบาไหล่บาไหล่หน่อย
ครับ แล้ว แล้วแม่ทาต่อใช่ไหมครับ
ก็ก็ทาคนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้ทาเลย
อ่าก็ทาต่อไปเรื่อยแล้วตอนนี้คือดีขึ้นเลย
ก็พอยังไม่ค่อยหายดี
ครับ คือน้ำน้ำน้ำเหลืองตรงนี้หายไปเลยเหรอแม่ แผลตรงนี้อะไรหายไปเลยเหรอ
แผลตรงนี้หายแล้วเป็นตะเก็ดอะเป็นตะเก็ดคนๆอะก็ไม่ได้ถ่ายไป
อ๋อ ครับครับ เป็นมากี่ปีครับก่อนทานเนี่ย
ก็หลายปีเหมือนกันแล้ว
หลายปีเลยรักษายังไงก็ไม่หาย
ไม่หาย
มาทานคลอโรฟิลหายเลย
ก็เออก็
ทั้งทานทั้งกินทั้งทานี่นะแม่
อ่า
โอ้โห ขอบคุณคุณแม่มากครับ ดีมากเลยเนาะ นะครับ ขอบคุณแม่มากครับ พอเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเนาะแม่เนาะ จะได้ไปเผื่อเขาเชื่อเราก็โชคดีได้กินใช้นะแม่
อ่าคนเป็นกันเยอะ
ขอบคุณแม่ประนอม
เขาบอกคนก็มาเอาไปหลายชุดแล้ว
ครับ อ๋อ ขายไปหลายชุดแล้วด้วย โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วขายแล้วขายให้คนข้างบ้านเขาก็เป็นแบบเดียวกันได้แต่เขาเป็นน้อยหน่อย
เออเออ ครับ โอ้ ขายจากความรู้สึกล้วนๆเลย
บอกเขาแนะนำให้เขาไปซื้อ
อ๋อ มันดี โอ้ ได้บุญเลยแม่เนาะ เอาขอบคุณแม่ประนอมมากครับ ขอบคุณมากครับ